สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะพามาดูวัชพืช อีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่บนผิวโคกของทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ แผ่ขยายเกือบเต็มโคกแล้ว วัชพืชตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่ไปยืนยัน ว่ามันจะมีประโยชน์มากมายกับผิวโคกของทุเรียน แต่ตามที่ผมได้สังเกตมานะครับ ทุเรียนก็มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นทุเรียนต้นนี้เนาะ ก็เป็นทุเรียนที่ป่วยนะครับ ที่ป่วยจากเชื้อราเข้าที่ผมได้รักษา มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการเจริญเติบโตสมบูรณ์ 100% นะครับ รอบหน้าก็จะเป็นการตัดแต่งกิ่ง ไว้รองรับ การติดดอกนะครับ เพราะว่ากิ่งก้านเขาโตขึ้น อายุก็ น่าจะ 5 ปีนะครับ 28 มิถุนายน ที่จะถึงนี้นะครับ เดือนหน้า ก็จะครบ 5 ปีนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ รักษาการป่วยจนหายนะครับ จนหายดี 100% วันนี้ก็จะ มาดูวัชพืชนะครับ วัชพืชที่ปกคลุมบริเวณผิวโคก มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แสงแดดออกมา ใบก็กลางนะครับ ใบกลางดี ก็เป็นการให้น้ำที่พอเหมาะนะครับ ให้น้ำแบบ วันเว้นวัน นี่ครับ มันก็มีฝนตกมานะครับฝนตกมารอบก่อน ก็ได้รับไนโตรเจน เพิ่มขึ้น ยอดก็ออกมานะครับเนี่ยมีการแทงยอดเนาะ แทงยอดดีนะครับ ใบก็สวยเนาะใบก็สวยใช้ได้ วัชพืชตัวนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ท่านนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่าน ก็คงจะทราบนะครับทราบดี อันนี้ก็คือใบบัวบกนะครับ ใบบัวบกที่เรานำมากินนะครับกินกับลาบนี่แหละ ตัวนี้นะครับ ใบบัวบกตัวนี้ ระบบรากเขาจะไม่ลึกนะครับ ตามที่เราเห็นเนาะ รากเขาจะเป็นกอเล็กๆอยู่บนผิวโคกของทุเรียนนะครับ รากเขาจะแผ่ขยาย จะไม่ลงลึก เนี่ยอันนี้ก็ ขยายไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก่อนก็มีนิดเดียว ผมคิดว่านะครับ ตามที่ดูมานะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์กับระบบรากของทุเรียน อยู่บนผิว รากทุเรียนก็เดินข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ บังแสงเนาะบังแสงถ้าแดดจัดๆนะครับ รากทุเรียนจะไม่ได้กระทบกับแสงแดดโดยตรงนะครับ มันก็อยู่ ผสมผสานกับหญ้าเนาะ มันก็จะมีหญ้านะครับหญ้าเหี้ยวหมูน้อยเนาะเนี่ยเริ่มมานะครับเริ่มขึ้นเนี่ย หญ้าเหี้ยวหมูน้อย ส่วนที่เป็นหญ้าเหี้ยวหมูใหญ่ก็มี หญ้าเหี้ยวหมูใหญ่ผมก็พยายามถอนออกนะครับเพราะว่าระบบรากเขาจะลึกเนาะ เขาจะลึก แต่หญ้าเหี้ยวหมูน้อยเนี่ยมันจะแผ่ไปกับพื้นเหมือนกับ ใบบัวบกนี่แหละนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปลูกที่โคกอื่นเนาะจะนำไปขยายนะครับใบบัวบก ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ทำให้ทุเรียนเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ เนี่ยต้นนี้ต้นที่ป่วย ตอนนี้มีงานก่อสร้างข้างๆนะครับขออภัยด้วยอาจจะมีเสียง รบกวนบ้างนะครับ เสียงปึ๊กปักปึ๊กปัก ขนแบบขนอะไรลงนะครับ ดูใบนะครับ ใบสวยมากนะครับ ใบสวยมากๆเลย หลังจากฟื้นต้นมานะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับน่าจะประมาณ สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นี้แหละผมก็ได้ตัดยอดเนาะตัดเปลี่ยนยอด ตัดลงมาประมาณเมตร 40 เซนนะครับ เพราะว่าต้นนี้เขาป่วยเนาะ เขาป่วยแล้วก็ กิ่งประธานเขาจะเปื่อยนะครับเปื่อยขึ้นไป ผมก็ตัด ปาดออกเนาะปาดออกประมาณเมตร 50นะครับ ปาดครึ่งต้น คลิปก่อนผมก็มาตัดยอดตรงนั้นลงมานะครับ ตัดยอดมันจะไปทางนี้เนาะ ก็เลือกเอากิ่งรองนะครับกิ่งรองที่มันไปทางโน้นเป็นกิ่งประธานแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวดทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูทางนี้นะครับ ดูทางนี้ เนี่ย ตัดตรงนั้นนะครับ ตัดตรงนั้นที่มันไปทางโน้นแล้วก็เลือกกิ่งนี้ขึ้นกิ่งนี้ก็ขึ้นดีนะครับ ขึ้นสวยเลย เนี่ย ยอดประธานใหม่นะครับ ถ้าดูทางนี้มันจะสวยนะครับ มันจะสวย มีคนงานมาขนอุปกรณ์ลง ข้างๆเขามาก่อสร้างนะครับ ดังปึ๊กปักปึ๊กปัก นี่ครับ ยอดประธานขึ้นใหม่ แต่ก่อนมันเอียงมาทางนี้เนาะผมก็ตัดออก เนี่ย ก็จัดทรงพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่เนาะ เนี่ย รอบหน้าผมว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นติดดอก ผมจะต้องไปจัดการ ต้นอื่นนะครับต้นที่ติดดอกเนาะต้นที่ดอกเขาร่วง ผมจะต้องไปเคลียร์กิ่ง เพื่อรองรับการติดดอกเหมือนกันนะครับ ต้นโน้นนะครับ ส่วนต้นนั้นก็เหมือนกันนะครับต้นอยู่ทางโน้น นะครับ มันก็มีหลายต้นเนาะต้นใหญ่นะครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ต้นนะครับต้นที่ใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพามาดู วัชพืชตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นใบบัวบก เพื่อนๆ จะลองไปปลูกดูก็ได้นะครับปลูกที่ผิวโคกทุเรียน อันนี้ผมคิดว่าดีนะครับคิดว่าดีมีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็สามารถนำออกได้นะครับอันนี้ผม ก็มาแนะนำ ส่วนที่เป็นวัชพืชนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ